เป็นไปได้ไหมว่าบางคนมาจากการที่มีพวกพ้องเยอะ
ครับ
ก็เลยไปได้อำนาจ จากอำนาจก็เลยมาได้เงิน
คือถ้าเผื่อว่าคุณทำคนเดียวเนี่ยคุณก็ทำไม่สำเร็จ
ครับ
และถ้าหากว่าคุณทำคนเดียวได้สำเร็จ แล้วคุณไม่แบ่งให้พวกพ้อง คุณก็จะไม่มีผู้สนับสนุน เพราะฉะนั้นเรื่องพวกพ้องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าการเหมาจ่ายครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เหมาจ่ายคนเดียว คือเหมาจ่ายแล้วพากันมาทั้งฝูงเลย
อืม
นะคะ และเป็นอุตสาหกรรมเป็นอุตสาหกรรมด้วย
หลังจากที่หมดสมัยท่านนายกเปรมเนี่ยนะครับผมมองมาเลยตลอดว่า หลังๆมาเนี่ยมันแย่ทุจริตทุจริตมากเลย
อืม
ใครที่เป็นรัฐบาลก็ทุจริตมากหน่อย ใครที่เป็นฝ่ายค้านก็ทุจริตน้อยหน่อย
อืม
คือพวกนี้เนี่ยต่างคนต่างเห็นตีนกันอยู่แล้ว นะ ไอ้คนที่เป็นรัฐบาลก็ทำได้ไอ้คนที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็มาขอนู่นขอนี่ไอ้คนที่เป็นรัฐบาลอยู่ก็เกรงใจก็ให้ไอ้พวกนี้ได้น้อยหน่อย
อืม
แต่คนที่เป็นรัฐบาลก็ได้มากหน่อยนี่ผมมองมาแล้วเนี่ยผมสลดใจจริงๆครับ